เรื่องราวนี้มันเริ่มต้นขึ้น ตั้งแต่ในวันที่คุณครูแก้วได้ย้ายมาพักที่บ้านพักครูในโรงเรียนแห่งหนึ่งแถวถิ่นทุรกันดารหลังจากที่ย้ายมาเป็นครูสอนนักเรียนชั้นประถมที่นี่ ซึ่งพอครูแก้วมาเห็นบ้านพักครูเป็นครั้งแรก ก็รู้สึกขนลุกและกลัวนิดๆกับสภาพบ้านไม้ที่ดูทรุดโทรมและไม่ค่อยน่าอยู่นัก บวกกับบรรยากาศรอบๆบ้านพักก็ห่างไกลจากบ้านพักครูหลังอื่นนิดๆ บวกกับบรรยากาศรอบๆบ้าน มันก็ห่างไกลจากตัวโรงเรียนอยู่นิดๆ มีต้นไม้ที่ดูเหี่ยวแห้ง ทำให้รู้สึกชวนหลอนและดูน่ากลัวหลอนๆนิดๆ ยิ่งพอเข้ามาด้านในและเห็นสภาพบ้านโล่งๆเก่าๆ บวกกับเฟอร์นิเจอร์แทบไม่มีแล้ว แถมภายในบ้านยังเหม็นอับอีก ครูแก้วก็ยิ่งไม่อยากที่จะอยู่ที่นี่เข้าไปอีก เพราะบ้านมันไม่มีอะไรที่น่าอยู่เลยสักนิด แม่คะ เมื่อไหร่จะเอาพวกข้าวของแก้วมาให้อะคะ อยู่บ้านพักหลังนี้แทบไม่มีอะไรเลย
อีกสัก2-3 วันนะลูก แม่กำลังบอกให้บักโตมาขนของช่วยอยู่เนี่ย ตอนนี้มันลงไปขนส่งอยู่ที่กรุงเทพ อีกไม่กี่วันก็คงจะกลับมาแล้วแหละลูก
ค่ะแม่ ยังไงถ้าพี่โตมาแล้ว บอกให้รีบขนของมาให้แก้วเลยนะคะ ครูแก้วพูดกับแม่ด้วยน้ำเสียงที่ผิดหวังนิดๆ เพราะอย่างน้อยการมีข้าวของของตัวเองมาจัดแต่งที่นี่ใหม่ ให้ไม่โล่งแบบนี้ ก็คงจะดูน่าอยู่กว่านี้ขึ้นแหละนะ มันน่าจะพออยู่ได้มากขึ้น ครูแก้วคิดแบบนั้น แต่ว่าตอนนี้สิ่งที่ครูแก้วต้องทำเลยก็คือ ผ่านช่วง 2-3 วันนี้ไปให้ได้ในขณะที่ไม่มีเฟอร์นิเจอร์เท่าไหร่นัก ในระหว่างที่คุณครูแก้วกำลังมองดูนั่นนี่นู่นในบ้านอยู่นั้น ครูแก้วก็ได้สะดุดเข้ากับกระดาษแผ่นหนึ่งที่ถูกแปะติดเอาไว้ แถวบริเวณด้านข้างประตูหน้าบ้านของครูแก้ว ครูแก้วเดินเข้าไปอ่านมันด้วยความสงสัยว่ามันคืออะไรกันนะ กฏในการเอาชีวิตรอดจากผีบ้ากามที่อาศัยอยู่ภายในบ้านหลังนี้ 1. มันจะมาทักทายหยอกล้อคุณด้วยการส่งเสียงรบกวน โดยเริ่มตั้งแต่เวลา 3 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป สิ่งที่คุณจะต้องทำคือ อย่าสนใจมัน ที่พยายามส่งเสียงเรียกร้องความสนใจ ให้คุณสนใจ 2. เวลาอาบน้ำแนะนำให้คุณสวมผ้าเช็ดตัว หรือเสื้อผ้าไว้ทุกครั้ง เพราะผีภายในบ้านหลังนี้ มันโรคจิตและบ้ากามเป็นอย่างมาก เดี๋ยวคุณจะถูกมันแอบดูเอานะ 3. ตอนเข้านอนถ้ารู้สึกว่ามีใครขึ้นมาอยู่กับคุณบนเตียง ก็ให้รีบใช้เท้าถีบสิ่งนั้นไปทันที อย่ารอช้าล่ะ 4. ถ้ามันมาปรากฏตัวและทำเป็นร้องไห้ให้กับคุณเห็น ไม่ต้องไปกลัวมัน ให้คุณใช้เกลือบนโต๊ะที่อยู่บนหัวที่นอนของคุณสาดใส่มันและสาปส่งมันไปเลย เพียงคุณทำตามกฎ4ข้อนี้ในแต่ละวัน คุณก็จะสามารถรอดพ้นจากผีบ้ากามภายในบ้านหลังนี้ไปได้อย่างปลอดภัย แน่นอนว่าเมื่อครูแก้วอ่านกฎจบครบทุกข้อก็ถึงกับงงๆกับกฎทั้ง4ข้อที่ถูกเขียนแปะเอาไว้เป็นอย่างมาก ว่านี่มันกฎบ้ากฎบออะไรกันนะ มีใครมาแกล้งเล่นเอามาติดไว้อำกันเล่นแน่ๆเลย และในค่ำคืนนั้นที่แสนจะเงียบเชียบครูแก้วก็ได้นั่งดูทีวีผ่านโน้ตบุ๊กที่พกมาด้วย แทนทีวีไปก่อน ในระหว่างนั้นเมื่อถึงเวลา 3 ทุ่มครึ่งก็มีนายผีหัวเขียวรูปหล่อนามว่าในเจมส์ก็ได้ปรากฏกายขึ้นมาพลางจ้องมองครูแก้ว ด้วยแววตาของผีที่ดูหื่นกระหาย ก่อนที่ผีในเจมส์นั้นจะแกล้งครูแก้ว ด้วยการทำให้ข้าวของภายในบ้านหล่นเสียงดัง เพราะคิดว่าครูแก้วจะสนใจตน แต่ไม่เลยสักนิด เพราะตอนนี้ครูแก้วกำลังนั่งร้องห่มร้องไห้เพราะอินกับซีรีส์เกาหลีเรื่องที่ดูอยู่ต่างหากล่ะโธ่ดมดูดาก ไม่น่าตายเลย <laughs> ทำเอาผีอย่างในเจมส์รู้สึกเซ็งเป็นอย่างมากที่ครูแก้วไม่สนใจตนเลยสักนิด
โจอิหยังวะเนี่ย ไม่สนใจกันเลยเหรอเฮ้อ
สักพักครูแก้วก็ลุกขึ้นและไปอาบน้ำโดยที่ไม่ลืมว่าได้กฎข้อที่2ของบ้านบอกเอาไว้ว่า ห้ามถอดเสื้อผ้าอาบน้ำหมดเป็นอันดีที่สุดครูแก้วเธอก็ทำตามเพราะเธอเป็นคนขี้กลัวแบบไม่เชื่อยังไงแต่เธอก็ไม่ลบหลู่เธอจึงเลือกทำตามกฎที่ว่า เอ๊ะทำไมกันนะรู้สึกเหมือนถูกใครบางคนจ้องมองอยู่ตลอดเวลาเลยนะรีบอาบน้ำดีกว่าเรา ในตอนนั้นเองผีหื่นอย่างในเจมส์ก็ได้มาแอบส่องดูครูแก้วเพราะหวังจะแอบดูแต่ผีในเจมส์ก็ต้องผิดหวังไป เพราะครูแก้วไม่ได้ถอดหมดนั่นเอง
เฮ้อ ออกจะขาวสวยขนาดนี้ จะเอาผ้าเอาผ่อนมาปิดบังทำไมกันน้า อดเลยตู
เฮ้อ หลังจากครูแก้วอาบน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ก็ได้เตรียมตัวเข้านอน โดยก่อนที่จะนอนนั้นก็ไม่ลืมที่จะสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนให้คืนนี้นอนหลับปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงด้วย ก่อนที่เธอจะล้มตัวลงนอน ซึ่งตอนแรกครูแก้วก็นอนไม่ค่อยจะหลับหรอกนะ เพราะไม่คุ้นชินกับสถานที่บ้านหลังนี้ที่เพิ่งมาอยู่ บวกกับบ้านมันก็ดูวังเวงน่ากลัวนิดๆมาก ทำให้ครูแก้วนอนไม่ค่อยจะหลับเลยล่ะ เพราะเธอกลัว เธอจึงลืมตาอยู่แบบนั้น ก่อนที่ตนเองนั้นจะเหนื่อยเพลียอ่อนล้า จากการเดินทางมาทั้งวัน ไหนจะจากการทำความสะอาดบ้านเมื่อหัวค่ำอีก ทำให้ครูแก้วเธอพลอยหลับไปในที่สุด ในระหว่างที่ครูแก้วนอนไปได้สักพักใหญ่ ผีนายเจมส์ก็ได้ปรากฏกายขึ้นมาอีกครั้ง พางขึ้นมาบนเตียง เพื่อหวังที่จะแจ๊อ่างครูแก้วคนสวย
มามาคนสวย มาเป็นเมียพี่เจมส์สุดหล่อคนนี้ซะดีๆอีอีอี
ปัง เสียงครูแก้วนอนละเมอและเผลอถีบผีนายเจมส์ตกที่นอนไปอย่างแรง จนนายเจมส์นั้นถึงกับกระเด็นไปอยู่ที่พื้นเลยทีเดียว
โอ้ยเจ็บ เจ็บ ถีบมาซะเต็มคาราเบลเลยนะแม่ครูแก้วคนสวย แบบนี้จะให้นอนหลับสบายๆไม่ได้ซะแล้วละสิแบบนี้
ผีนายเจมส์พูด พลางเริ่มเปิดเทปบันทึกเสียงผีร้องไห้สะอึกสะอื้นเสียงดัง เพื่อหวังให้ครูแก้วคนสวยกลัวและสะดุ้งตื่นขึ้นมา แต่ทันทีที่ครูแก้วที่นอนอยู่ ได้ยินเสียงคนมาร้องไห้ฮือฮืออยู่ในห้อง เธอก็ไปหยิบเอาเกลือที่อยู่บนหัวที่นอนของตนเอง สาดใส่ผีนายเจมส์ไปด้วยความรู้สึกรำคาญ หนวกหูจริงๆเลยเว้ย คนสิหลับสินอนก็บ่ได้หลับบ่ได้นอนเลยเนี่ย เดี๋ยวแม่จีสาปส่งไปลงปรโลกอีกรอบซะหรอก แน่นอนว่าผีนายเจมส์ที่โดนเกลือสาดใส่ ก็ปวดแสบปวดร้อนไปทั้งตัวเลยล่ะ ก่อนที่จะสลายร่างหายไป พางยอมแพ้กับคุณครูแก้วคนสวย เพราะเขาไม่สามารถจะหลอกหรือหื่นใส่เธอได้เลยสักนิดนึง
เฮ้อเหนื่อยใจ เป็นผีหลอกก็แบบนี้แหละนะ สาวเลยชอบทำเป็นเล่นตัวใส่อ่าฮะ
ในเช้าวันต่อมาครูแก้วก็ตื่นนอนด้วยความอ่อนเพลีย โดยที่ไม่รู้เลยว่าเมื่อคืนตนนั้นพบเจอและเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง ในระหว่างที่เธอหลับ พางคิดว่ากฎที่แปะไว้ข้างๆประตูนั้น คงเป็นเรื่องไร้สาระและเรื่องหลอกเด็ก เพราะเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือมีผีมาให้เห็นสักตัวเลยนี่นา ฮะว่าแล้วเชียวว่าก็แค่กฎที่เขียนติดหลอกไว้ให้กลัวเล่นก็เท่านั้นล่ะ ผีเผลออะไรมันมีจริงซะที่ไหนกันล่ะ ไม่น่าคิดมากเลยเราฮะ